สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในเวลาค่ำคืน นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ลง จับเขียด แล้วก็จับปลานะครับเผื่อมี จับปลาตอนกลางคืน ปลาหน้าหนาว ครับไม่เหมือนหน้าฝนนะครับ นี่ครับ หรือว่าวันนี้จะมีคนมาวิดน้ำเอา นะครับนี่ครับไปจากรอบผมนี่ครับน้ำหมดเลยเลยเขาเอาเครื่องมาดูดเอาครับ แถวนี้ไม่มีน้ำนี่ครับ นี่ครับผมมา วันนี้ผมก็ได้ปลาช่อนเยอะโซเซเขาสูบน้ำออกครับ น้ำแห้งหมดเลย นี่ครับ เขามาเอาปลาหมอครับ เอาปลาอะไรไม่รู้ครับ แห้งหมดเลย นี่ครับจากรอบผม นี่ครับ ต้องมาดูกลางคืนนะครับ นี่ ได้เห็นปลาด้วยครับ นี่ปลาช่อนครับได้ปลาช่อนนะ พอดีเอาถุงมาใส่ด้วยนะครับ ถุงสะพาย ก็จะมาจับเขียดด้วยนะครับ นี่ครับปลาช่อน ต้องเอากลางคืนแบบนี้ครับ ปลาช่อนจับยากสุด น่าเขาจะมาสูบเอาไป เอาทุกอย่างครับทุกปลาผมคิดว่านะ ครับ เพราะว่าวันก่อนนะผม มันจับปลา ที่ผมเคยลงคลิปนะครับ นี่ครับ ครับปลาช่อน ปลาช่อนก็มีครับนี่ครับ ไปคันมาน่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวนี้ ตัวปลาช่อนครับปลาช่อนครับนี่ครับ โชคดีจังเลยครับวันนี้ มีคน วิทน้ำให้นะครับ นี่ครับดีมากเลยอืม ผมก็ได้ปลาด้วยครับ นี่ครับ ได้หลายตัวเลย ได้อีกแล้ว สามตัวแล้วครับเพื่อนๆรู้สึกว่าผมจะเห็นปลาดุกด้วยนะครับ อืม นี่หรอ ผมคิดถูกแล้วครับผมมาวันนี้ กลางวันไม่เห็นมันนะครับ มุดโคลน โคลนเยอะ เดี๋ยวหวังว่าจะได้ปลานะครับถ้ามากลางวัน เขาวิดเอาหมดเลย <laughs> นี่ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก เคยเอามือเอามือผมครั้งหนึ่ง นี่ครับปักมือสุดยอดเลยครับปลาดุก จับยากมากเลยครับ ระวังระมัดระวังจับปลาดุก ปลาไม่มีเกล็ด ปักมือ ไว้นะครับพี่น้อง หาวิธีจับครับ ผมไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย จริงๆเราใส่ถุงมือนะครับ ปักไม่เข้า หลายครั้งนะครับผม อันนี้น้องธรรมชาตินะครับ เป็นห้วยที่ไม่มีเจ้าของเป็นของชลประทานครับ นี่ครับแถวนี้ ก็จับได้ครับ ตรงที่เขาก็จับไม่ได้นะครับ ผมมาลงคลิปผมจับปลา ส่วนมากก็ที่ เขาไม่เอานะครับ นี่จับปลา นี่ครับ จับได้แล้วครับปลาดุกเอาจับแบบนี้นะครับนี่ครับ ใส่ถุงใส่ถุง โอ้ จับยากสุดก็คือปลาดุกเด้อครับ อืม โอ้มันมันครับวันนี้มัน มาถูกวัน ถ้ามาพรุ่งนี้ผมคิดว่านกปากห่างกินหมด นกไหลนกครับนกกินปลาหน้านี้ หน้าปลาขอนนกได้ปลาดิช่อนเลยครับ เพื่อนนี่ครับอีกตัวครับเห็นไหมครับ ปลาช่อนปลาช่อนอ้าวเอาสุ่มครับสุ่ม ถ้าลงน้ำเนี่ยจับยากครับ นี่ครับ กลัวมันดิ้นครับ ถ้ามันดิ้นไม่ได้มันนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ได้อีกแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ครับ จับเลย ล้างโคลนออกด้วยครับ นี่ครับ ทางวัดไม่มีเวลาครับ ไปต่อเลยครับไปต่อ มีต่ออีก เรื่อยๆครับเรื่อยๆนี่ นี่นี่ปลาอะไรครับดูก่อน ปลาหมอเนี่ยเออปลาหมอครับ ปลาหมอครับ ตาย ครับปลาหมอ ไม่ได้เอาถังมาครับวันนี้ใส่ถุง ถุงพาย นะครับ แล้วก็เอามือจับโทรศัพท์ข้างหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เอาที่จับโทรศัพท์มานะครับ ปลาหมอตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กก็เอาครับตัวเล็ก ดีกว่าไม่ได้ครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เป็นอาหารนก นะครับ มือเห็นมือผมจับกล้องนะครับ ส่องไฟกลางคืน กลางคืนไม่ค่อยมีใครมาครับ ส่วนมากกลางคืนเขาจะไป ใส่เบ็ดนะครับ คนอีสาน ไม่ว่าคนอีสานหรือว่าคน จังหวัดไหนครับส่วนมากบ้านผมชอบใส่เบ็ด หน้านี้ครับ เขาจะไม่ค่อยมาสนใจ กับ ของพวกนี้นะครับพูดง่ายๆ ไม่ค่อยมีใครสนใจครับ มีแต่ผมแหละ กลางคืน อันนี้อะไรกินมานี่ครับคัน นี่ปลาคอกั้งปลากั้งครับ คนอีสานเรียกปลากั้ง เขาว่าวิดน้ำครับปกติที่มีน้ำครับเนี่ย น้ำหมด ไปเรื่อยๆครับไปต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บอันนี้ครับ เขาจะมาเก็บสุ่มผม ส่วนวันนี้ เก็บปลาช่อน ปลาช่อนหลายนี่ครับ หนึ่งตัวเอาได้อีกแล้ว ต่อไปเลยครับต่อไปเลย ได้อีกแล้ว ปลาช่อน ไปอีกครับไปอีกมีอีกตัวครับ สุ่มนะครับกลัวมันดิ้นครับมันดิ้น ไปอีกแล้วปลาดุกด้วยครับปลาดุกปลาดุก นี่คือปลาดุกปลาที่จับยากอีกแล้วครับ ตัวเมื่อกี้นี่ครับปลาดุก จับยาก วันนี้ผมจะมาเก็บอันนี้ผมนะครับนี่ครับตายครับ คันตายไปดาบหน้าครับเวลาเขาวิดน้ำจับปลา ถ้าผมมาจับวันนี้ ก็ตายนะครับ ล้างขี้โคลนครับโคลนเยอะ ปลาดุกเป็นปลาที่มุดโคลนเก่งมากครับปลาดุก ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอสุดยอด กับขี้โคลนชอบขี้โคลน หรือว่าขี้ตม คนอีสานเรียกขี้ตม คนภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักครับ ภาคเหนือ โอ้หลุดมือ ไปแล้ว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  ไปแล้วครับ ไวมาก นี่ครับ โอ้ ไอตัวครับ นี่ครับ ไฟก็เริ่มริบหลีริบหลีลงแล้วครับ ปลาก็เยอะ วันนั้นผมมาวิทน้ำเอาเลยครับสระน้ำ นี่ ครับนี่ปลาช่อนครับ คานไปคานมา เก็บเอาเลย ส่วนมากมุดโคลน นี่ครับ ตั้งโคนเอาด้วย โอ้ ขี้โคลนครับเพื่อน อันนี้เขากวดเรียบเลยครับ เขาไม่เหลือเลย <laughs> ผมคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะไปเอาอีกครับ เอาปลา ปลาหมอกับปลากระเดิดหรือว่าปลากระดี เขาไปใส่เบ็ดครับ เอาปลาอะไรรู้ไหมครับ ปลากดครับ ปลากดปลาตอง เขาบอกว่าปลาช่อนเขาไม่เอา ชอบแต่ปลาช่อนผม นี่ครับตัวหนึ่งครับพูนครับตัวหนึ่ง หลายดีพี่น้องเลย ปลาข้อหน่อยปลาข้อหลอก ครับหมุนไปหมุนมาครับ เพราะว่าผมใส่รอบไว้ครับไว้กินหลายวันนะครับ ไว้กิน หลายอาทิตย์นะครับ ผมก็เลยไม่มาวิดน้ำเอา ถ้าเขามาวิดน้ำอย่างเงี้ยโอ้ ใส่เขาตักทิ้งหมดเนี่ย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปถูกใจ ทีนี้ก็จบจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ